ทริปนี้นะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะเอาเวฟนะครับไปตั้งแคมป์ดูดิวิวโคตรสวยเลยครับ
เด็กไม่เคยเล่นน้ำมาก่อน
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้กลับมาอยู่กับพวกเราถูไถนะครับทริปนี้อาจจะมาแปลกนะครับ เพราะว่าเราไม่เอาคันนี้ออกนะ นี่วันนี้เราเอาเวฟ Touring นะครับ ดูครับดูครับ มีอะไรบ้างดูดูดูทริปนี้นะครับเป็นครั้งแรกนะครับ ที่เราจะเอาเวฟนะครับไปตั้งแคมป์นี่มีเป๋าข้างด้วยเป็นไงล่ะเฟี้ยวเฟี้ยวเดี๋ยวใต้คลิปนี้นะครับ เราจะมีลิงก์นะครับ แหล่งซื้อดีกว่าเพราะว่าคนต้องถามแน่นอนกระเป๋านี้พี่ซื้อจากไหนกันน้ำไหมอะไรอย่างงี้ บอกเลยว่ากระเป๋ากันน้ำข้างละ 25 ลิตรนะ เป็น 50 ลิตรนะครับ อันนี้ก็บรรจุไปเต็มเลย ในกล่องก็เต็มนะครับ อันนี้ก็เทิร์นเต็นท์ขึ้นมาอีก มีขนมนะครับเสบียง วันนี้เราจะเดินทางไปที่สวนผึ้งจังหวัด
จังหวัดราชบุรี
คิดนานมากครับ ดูครับ อันนี้ก็เป็นถังน้ำมันสำรอง น้ำมันเครื่องอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตื่นเต้นเลยรอบนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราขอเตรียมตัวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้ว เดี๋ยวขอจัดสายจัดสัมภาระนิดนึงเผื่อมันไปโดนอะไรเนาะ โอเค ไป เดินทางกันครับโอเค เดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อนดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องเอาของลงก่อนค่อยไปเติม <laughs> หาที่เอาของลงก่อน เดี๋ยวเราเติมใส่ถังสำรองก่อนนะ แล้วก็เติมใส่ถังจริง ถังสำรองเติมไว้สัก100ก็ได้เนาะ โอเค อ่ะ ลงก่อน ดูครับ ดูครับ โอ้โห รอดครับ รอด วันนี้เราต้องรอด <laughs> ไปครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันแป๊บนึง ถังสำรอง100แล้วก็ถังจริงเท่าไหร่ยังไม่รู้ 70 บาท 170 ตรงนี้เราเติมเต็มถังก่อน แล้วขากลับมาเราจะมาเติมให้เต็มอีกทีนึง เพราะเท่ากับว่าตอนนี้เราเติมน้ำมันไปแล้ว100นะ ก็มีน้ำมันสำรองอยู่100ทุกคนครับ รถติดมากเลยอ่ะ ติดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เพิ่งถึงไอ้นี่เองนะเนี่ย บรมเองอ่ะ แล้วแบบชั่วโมงกว่าแล้วอ่ะ ไม่พ้นกรุงเทพเลยอ่ะ นี่จะเปิดเอาผักมากินเลย ตอนนี้เราจอดพักอยู่ตรงสามพรานนะครับ ปวดดากมาก <laughs> แต่ขับสนุกดีครับ ขับมาเรื่อยๆ เดี๋ยวต้องไปจอดปั๊มอื่นปั๊มนี้คนเยอะมากครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ โอเค ตอนนี้เราก็เลยจังหวัดนครปฐมมานิดนึงนะครับ นี่เราวิ่งมาประมาณ 95 โลประมาณนี้ น้ำมันลงไปครึ่งถังแล้ว ถือว่าประหยัดครับ วิ่ง 80-90 ดูสภาพของที่เราคนสิครับ อย่างดุ <laughs> เดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่ง ไปเดี๋ยวพวกเราเดินทางกันต่อนะครับ พักมาประมาณเท่าไหร่ละ10 นาทีได้แล้วมั้ง เครื่องเย็นละ ก็ไปกันต่อเลย ยิงยาวจ้า เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนที่ตัวเมืองราชบุรีนะครับ ไป ตอนนี้เราจอดรถไว้แล้ว เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวโอ่งกันนะ ก๋วยเตี๋ยวโอ่ง อันนี้คือร้านอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวโอ่งมังกร
เตี๋ยวโอ่งมังกรราชบุรี มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า น่าจะ35 บาท โอเค เดี๋ยวขอกินก่อนนะครับ เอา E20 ครับ 40 บาท เติม 40 นะครับ รอบนี้ 150 กว่าโลนะครับ ถังหนึ่ง เดี๋ยวไปซื้อน้ำแข็งไป แล้วก็พักเสร็จแล้วครับ เพิ่งซื้อน้ำแข็ง อันนี้พักประมาณ 10 นาที คือวันนี้ร้อนมากครับ หวังว่าไปถึงตรงนู้นน่าจะเย็นนะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นน้ำด้วย ที่รีสอร์ท บางคนถามว่า แล้วคนซ้อนนั่งยังไง เดี๋ยวถึงที่เรากางเต็นท์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งให้ดู คือตอนนี้ไม่ไหว ร้อนมาก ต้องเดินทางกันต่อ นี่ เราพาแฟนเข้าป่านะครับ เข้าป่าราชบุรี เดี๋ยวถ่ายจากฝั่งนู้นมาเลย อ่ะ ไปขึ้นรถเสร็จแล้วไปเถอะ นี่ครับทางเข้าก็อยู่ตรงนี้ ป้ายเพียบเลย ถนนใหญ่มีศาลาอยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือป้ายทางเข้านะครับ นี่ครับป้ายทางเข้า300 เมตรมี Wi-Fi ด้วยแต่ไม่รู้มีสัญญาณหรือเปล่าในโทรศัพท์แต่ว่าทาง <laughs> โอ้โหดีแล้วคันนี้มาคันนี้พร้อมครับมาลุยได้หมดอะ โอ้ กิ่งไม้ตำ <laughs> กิ่งไม้ตีหมวกตกจะ ดูความแบบขี้เกียจเลยปล่อยห้อยอย่างเงี้ยเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูที่กางเต็นท์บอกเลยว่าสุดยอดครับสวยงามป่า
ก็แกไม่ออก บอกก่อนว่า มาถึงที่นี่นะคะ เราก็ให้น้องข้างหน้าจดป้ายทะเบียนรถเอาไว้ แล้วเราก็จะได้ใบเล็กๆ มาลงตรงจุดลงทะเบียน แล้วก็เราก็มาลงทะเบียน แล้วเขาก็จะถามว่าจำนวนคนน่ะกี่คน ก็ถ้าเกิดเอาเต็นท์มาเองก็คนละ150แต่อันนี้มา2คนเขาจะเก็บ320ค่า20 บาทก็จะเป็นค่าธงอันนี้ นี่เอามาปักตรงเต็นท์เพื่อที่จะเขาได้รู้ว่าเรามาลงทะเบียนแล้วนะ แต่ตอนเช้าถ้าเกิดเราเก็บเต็นท์แล้วเอาธงไปคืนเขาเราก็จะได้คืนอีก20 บาท
เป็นค่ามัดจำนั่นแหละ
ประมาณนั้น
ครับตอนนี้เราก็ได้พื้นที่กางเต็นท์แล้วนะครับ นี่ครับทุกคน สิ่งของที่เราแบกมากับเว็บนะฮะเดี๋ยวยังไม่ได้เปิดกล่องหลังอีกนะนี่เบาะลมมีคนบอกว่าให้รีวิวหน่อยเบาะลม2คนเนาะแล้วก็อันนี้ที่สูบจะบอกว่าเบาะลมเนี่ยนอนได้2คนนอนสบายครับนอนสบายมากกลางมาใหญ่มากครับอันนี้ก็เป็นที่สูบแหลมเลยเดี๋ยวเราจะให้ลูกตาลออกกำลังกายนะฮะโดยการ
โอ้ยนี้เหรอ
สูบไปทุกคนนี่นะครับที่เราขนมาโดย Wave110i นะครับกระเป๋าเสื้อผ้านะครับกล้องแล้วของอีกอย่างกับย้ายบ้านนะครับ <laughs> นี่ไข่เอามาจากกรุงเทพรอดนะฮะใส่กระเป๋าข้างพ่วงข้างรถมา4ใบเนาะสมบูรณ์มากอันนี้ก็เครื่องครัวครับเดี๋ยวเราจะทำสุกี้กินตอนเย็นบอกเลยว่าบรรยากาศดีอีกแป๊บนึงจะพาไปถ่ายบรรยากาศให้ดูโคตรเยอะโคตรเจ๋งอ่ะเอามาได้ไงวะข้างนอกอีกนะมีถังน้ำแข็งด้วยนะน่ะแต่แมลงเยอะมากเลยที่เนี่ยต้องแบบปิดมุ้งตลอด ครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะครับที่สายธารและขุนเขานะครับ เจ๋งดีครับมันเป็นแบบคล้ายๆฝายเล็กๆเดี๋ยวพาเดินชมธรรมชาติเดี๋ยวเราค่อยเล่นน้ำกันตอนนี้ 4:30 แล้วแหละน้ำไม่ค่อยเย็นมากนะไม่เหมือนที่ดอยอินทนนท์เล่นได้ครับคนเล่นเยอะมากดูดิครับดูดิครับมีพายเรือด้วยโคตรชิลครับดูดิ ตรงนี้ก็เป็นอีกลานหนึ่งนะเฮ้ยตรงนี้คนไม่ค่อยเยอะด้วยตรงนี้เงียบกว่าเจ๋งเจ๋งเจ๋งใครชอบนะครับสถานที่กางเต็นท์ติดริมน้ำนะครับเล่นน้ำได้มีชิงช้ามีที่ถ่ายรูปที่นี่นะครับครบเลย ต้องลองมาดูนะครับ ที่นี่อยู่จังหวัดราชบุรีนะครับเดี๋ยวลองไปดูสะพานลิงเรือ อันนี้ข้ามไปอีกรีสอร์ทหนึ่งนะอันนี้เจ๋งดีอ่ะคือมันเป็นแบบต้นไม้แล้วก็ทำเป็นกระไดขึ้นมาว่าตรงนี้น่าเล่นน้ำมากอ่ะเอ้ยน้ำใสวะน่ากลัวมากครับท่านผู้ชม <laughs> โยกมากครับโยกมาก <laughs> เดี๋ยวเราข้ามกลับนะจ๊ะ แทเดมแทเดมไปเตรียมตัวเล่นน้ำข้างบนอ่ะมันเขาเลี้ยงไอ้พวกแบบอะไรนะเป็ดไก่เต็มเลยเดี๋ยวพาไปดู
ไปด้วยไปด้วย
เอาไปดูก่อนไป ไปดูเป็ดไก่ นี่ครับเรากำลังเดินไปดูพวกสัตว์ นู่นอะไรตรงนู้นนะ อันนี้ครับเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ลองชมดูนะฮะโคตรเจ๋ง คือกลางตรงไหนก็ได้ นี่ เนี่ยนี่ก็เป็ด ไปดูไก่กันอันนี้อะไรเนี่ย หมู แต่ไก่พวกนี้เชื่องนะไม่ค่อยหนีคน
เชิญเชิญเชิญ
อันนี้คือร้านอาหารเหรอ
ร้านอาหารปิด 2 ทุ่ม
กินได้ใช่ไหม
เออเดี๋ยวบอกเลย เดี๋ยวเวลาเรามาแล้วมาลงทะเบียน ก็จะมีแก้วกาแฟให้มากี่คนก็ได้จำนวนแก้วเท่านั้น ก็จะมีกาแฟโอวัลติน แล้วก็จะมีข้าวเช้า ข้าวเช้านี่ถ้าจำไม่ผิดนะ จากที่ดูมันน่าจะเป็นข้าวต้มไก่ แต่ช่วงเดือนธันวาจนถึงเดือนมกราจะไม่มีข้าวเช้า แต่เขาจะมีแบบพวกกาแฟพวกโอวัลตินให้ แล้วก็ส่วนมันจะมีอะไรนะแบบเหมือนแบบพวกร้าน ขายของอะแบบพวกขนมพวกน้ำอัดลมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเปิดถึง4 ทุ่มหลังจาก4 ทุ่มก็จะปิด แล้วก็จะมีร้านอาหารตามสั่งด้วย
เมื่อยแล้วนะ
ก็ประมาณ2 ทุ่มร้านปิด ประมาณนั้น
ดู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 มีกระต่ายด้วยอ่ะ Rabbit
<laughs> ไม่ง่ายนะ
Rabbit
<laughs> โอ้นาย
มันจะจิกไหมอะ
ลองดูดิยื่นมือไปให้มันดูดิ สัญญาณมือถือก็จะมีของ AIS กับ Wi-Fi ของเขานะคะ
แต่อะไร
แต่ AIS ก็มามาหายหาย
นี่เราเจอ Forza300 คันหนึ่งนะครับรถใครหน้ารถใครหน้ามาชมรถดีกว่า นี่ 500X ไปเราไปเล่นน้ำด้วย ออกมา น้ำเย็นหินนะมันเป็นข้างล่างเป็นหินนะกระโดดไม่ได้นะบอกก่อนเจ็บบอกเลยว่าเจ็บ <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปตรงชิงช้าดีกว่าอยากเล่นชิงช้าตรงนั้นเขาไม่เล่นกันละเดี๋ยวเราไปเล่นกันน้ำไม่ลึกนะครับนี่แค่นี้ ไม่ถึงเข่าเด็กเล่นได้นะฮะตรงนี้ไม่อันตรายแต่ว่าด้านบนข้างหลังนู้นหลังฝายตรงนู้นลึกมากครับน่าจะเมตร2 เมตรเลยดูดิวิวโคตรสวยเลยครับอันนี้เวลาประมาณ5 โมงแล้วเนาะ หินนะต้องระวังด้วย ค่อนข้างเจ็บนิดนึง จะไหวไหมนะจะไหวไหมนะ กระโดดขึ้นไปยืนเลย
เด็กไม่เคยเล่นน้ำมาก่อน พาเด็กมาเล่นน้ำแล้วดีใจ นี่นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้ เอาเป็นไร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 
ลองมายืนตรงนี้ดิ เดี๋ยว
โอ้ย
ไปพอแล้ว อาบน้ำกินข้าวเดี๋ยวไปทำสุกี้กินไป ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ประมาณ 5:30ได้แหละ คนก็เริ่มทำอาหารกินกัน เดี๋ยวเรารอลูกตาลอาบน้ำกัน กลางคืนแล้ว ตอนนี้เราก็ประกอบอาหารทานนะครับ
ไก่ทอด
อันนี้มีไก่ทอดหมักมาแล้วใช่ไหม
จากบ้าน
จากบ้าน
ใช่ ยำทูน่า
ยำทูน่า แล้วก็อันนี้จะเป็นสุกี้นะครับ เฟี้ยวเฟี้ยวแม่ครัวทำเองนะฮะ อันนี้หม้อเท่าไหร่นะ เมื่อเช้าเพิ่งซื้อมา
35
35 บาท หม้อเนี่ยนะ
พกพาได้สะดวก
หม้อทอด มีฝาให้ด้วยนะ โคตรเจ๋ง
นี่
โคตรเฟี้ยว โคตรเฟี้ยว แหลมเลยบอกเลยแหลม
สภาพครัว
แต่ว่าแนะนำว่าถ้าสมมติมาที่นี่นะครับ แนะนำซื้อของมาเองเดี๋ยวเพราะว่าของที่นี่แพงมาก อย่างน้ำ2ขวดเนี่ยเท่าไหร่นะ25 บาทขวดละ25นะถ้าละ20น้ำมัน
25 ขวดเนี้ย35
35แล้วก็แนะนำเอายากันยุงมาด้วยนะ ยุงเยอะ
อะไรก็ได้ที่มันป้องกันแบบพวกมดพวกแมลงอะไรเงี้ยเพราะมดมันเยอะมาก
ควรซื้อมาเนาะ
นี่ยำทูน่า นี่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 ทูน่าทูน่า
แล้วก็ทูน่า เทลงไปเลย ช้อนอ่ะ
พ่อครัวพ่อครัว
ดูนะจ๊ะ น้ำลายไหล ใช้ได้ใช้ได้
เอ้ยไก่ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว เสร็จแล้วครับ นี่คือยำทูน่านะครับนี่ครับแซ่บมาก หอมมะนาวสดอ่ะ
อันนี้เสร็จแล้วด้วย
โอ้โหไก่ทอด ท่านผู้ชมสุกี้ครับท่านผู้ชมสุกี้ จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มฟองขึ้นแล้วเนี่ย สวัสดีตอนเช้า ตอนนี้ก็ได้ทำการเก็บของมาสักพักหนึ่งแหละ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้าที่ตรงเคาน์เตอร์ มันจะมีอาหารเช้าให้เรานะครับ เป็นข้าวต้มปลา
อาหาร
เริ่ม7 โมง
7 โมงถึง9โมง
9 โมง โอเค เดี๋ยวเราทานอาหารเช้าเสร็จก็คงเดินทางกลับเลย นี่ครับคืออาหารเช้าของพวกเรา อะไรข้าวต้มปลา
ข้าวต้มไก่
ต้มไก่ ทานคู่กับหมวกกันน็อก เดี๋ยวเราทานเสร็จก็คงตีรถเข้ากรุงเทพเลยครับ เพราะว่าไม่อยากให้ถึงบ่ายๆ
ตอนนี้ 7:33 น.
ไม่เกิน8 โมงเราก็ออกแล้วแหละ ถึงกรุงเทพก็คงประมาณเที่ยงๆบ่ายๆนะครับ ขับไปเรื่อยๆ ใช่ครับ เรามาอยู่ที่รถแล้ว เดี๋ยวเราต้องเติมน้ำมันก่อน เพราะว่าจากตรงนี้ไปถึงปั๊มน่าจะอีกไกล หมวกเขาถล่ม เกลี้ยงจ้าเกลี้ยงจ้า เราเติมไปแค่40นะเมื่อวานอ่ะ
เด็กปั๊มเด็กปั๊มเต็มถังเลยเนาะ
ครับ
โอ้พนักงานที่นี่ไม่ดีเลยทำน้ำมันหกเนี่ยหมดแล้วเนี่ย100เนี่ยหกไป50 บาทเลย โอ้ยเต็ม
ดีเป๊ะ
เรียบร้อย ถ้าก่อนจะออกไปก็เอาธงมาคืนเนาะจะได้เงินกลับอีก20 บาท ตอนนี้คนก็เริ่มเก็บของกันแล้วแต่เราเก็บของก่อนมากินข้าวเช้าแต่คนส่วนมากเขาจะกินข้าวเช้าก่อนแล้วก็ไปเก็บตอนนี้ก็เริ่มเก็บกันแล้วแหละเดี๋ยวก็ จะมีคนเริ่มทยอยออกแต่ดีแล้วที่เราเก็บไว้เพราะว่า เราจะได้ออกไปก่อนรถจะได้แบบไม่วุ่นวาย
หลายคนถามนะครับว่าขนของขนาดนี้คนซ้อนนั่งยังไงอ่ะโชว์สิ จ้ะตอนนี้คือที่วางขานะฮะอ่ะลองขึ้นมานั่งให้ดู สำหรับเว็บนะครับขาเราจะงอไปข้างหน้า อ่ะ
แม่
นั่งได้อย่างนี้พอดี
โอ้ยแม่มึงยกล้อ <laughs>
พอดีนะ วางขาดิ อ่ะก็คือขามันจะเว้ากระเป๋าพอดี นะครับพอดีเป๊ะ เหมือนนั่งปกติเลย แค่มีขามารองเฉยๆ โอเค เดี๋ยวเราวาร์ปไปที่กรุงเทพกันมาดูค่าน้ำมันว่าจะเติมเท่าไหร่นะ กลับมาถึงกรุงเทพแล้ว ก็กลับมาถึงกรุงเทพเรียบร้อยเติมน้ำมันเรียบร้อยถังนี้60 บาทนะครับวิ่งไปทั้งหมด200 บาททั้งหมดเลยนะทั้งทริป200 บาทเลขไมล์ประมาณ400 กว่าๆถือว่าโอเคครับเอาเวฟไปวิ่ง 80-90 ตลอดทางรอบนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับขากลับสำหรับใครที่แบบยังลังเลอยู่ว่าเอ้ยแบบซีซีน้อยมันจะไหวเหรออะไรอย่างนี้บอกเลยครับว่าไหวอยู่ที่ใจคนมากกว่านะครับมีแรงก็ออกไปเลยครับอย่ารอช้านะครับ ไม่จำเป็นต้องมีรถแบบซีซีสูงๆนะครับขับเวฟก็ออกได้ อย่างพวกเราเนี่ยครับ ทำเป็นแนวทางให้เรียบร้อยแล้วฮะก็ลองดูนะครับเผื่อใครแบบมีโอกาสได้ออกทริปอย่างนี้ลองดูสักครั้งหนึ่งเนาะ สุดท้ายนะครับอย่าลืม
กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยก็ได้นะ จะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิป
จ้าอย่าลืมนะครับกดให้เราด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ